สวัสดีค่ะ คุณครูผู้ปกครองนักเรียนและท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับครูเกตคุณครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ วันนี้ครูเกตนะคะจะมาสอนทักษะการรับรู้และการแสดงออกทางภาษาค่ะ ในชื่อกิจกรรม ผลไม้อะไรเอ่ยในกล่องสมบัติค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเพื่อฝึกให้นักเรียนนะคะ สามารถออกเสียงคำศัพท์ในหมวดผลไม้ได้ถูกต้องค่ะอุปกรณ์นะคะก็จะมีโมเดลผลไม้นะคะคำศัพท์ต่างๆ หรือจะเป็นผลไม้จริงก็ได้ค่ะสองนะคะ ตะกร้าค่ะ สามนะคะ เชือกนะคะ สามารถหาเชือกที่มีอยู่ภายในบ้านของเราได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการสอนอันดับแรกนะคะ เราจะสอนให้ผู้เรียนนะคะ รู้จักคำศัพท์หมวดผลไม้ก่อนค่ะ โดยวันนี้นะคะครูเกตมีผลไม้ทั้งหมดห้าชนิดด้วยกันค่ะได้แก่คำแรกนะคะ กล้วย ส้ม ข้าวโพด แอปเปิ้ล องุ่น ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะฝึกให้เด็กนะคะ รู้จักผลไม้นะคะ อันดับแรกก็คือจะนำผลไม้หนึ่งชิ้น ชี้ไปที่ผลไม้นะคะ แล้วให้ผู้เรียนนะคะออกเสียงตามนะคะ ตัวอย่างเช่น ส้ม นะคะ แล้วให้ผู้เรียนออกเสียงตาม ถ้าผู้เรียนออกเสียงไม่ได้นะคะ ก็พยายามนำวัตถุนะคะ ไปไว้ใกล้ๆปากของผู้สอนนะคะ ให้ผู้เรียนนะคะ สามารถนะคะเเห็นรูปผลไม้แล้วก็ปากของผู้สอนนะคะ เช่น ส้ม แล้วให้ผู้เรียนออกเสียงตามค่ะ ตัวอย่างหนึ่งนะคะ กล้วย แล้วก็ให้ผู้เรียนออกเสียงตามค่ะ ดูที่ปากด้วย กล้วย ค่ะ เมื่อผู้เรียนนะคะ สามารถออกเสียงคำศัพท์ทั้งห้าชนิดได้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ลองเอ่อนำผลไม้สองชนิดนะคะ แล้วก็ให้ผู้เรียนเลือกสองชนิด สลับกัน ต้องบอกก่อนนะคะว่าผลไม้ชนิดแรกคืออะไร อย่างเช่น แอปเปิ้ล ส้ม อ่าน้องเอชี้ไปที่แอปเปิล แล้วให้เด็กชี้นะคะ อ่าถ้าเด็กชี้ถูกเด็กก็จะบอกว่าแอปเปิล นะคะถ้าทำถูกต้องก็ให้แรงเสริมนะคะด้วยคำชมปรบมือนะคะอ่าหรือว่าขนมจากนั้นนะคะเมื่อสอนเสร็จแล้วนะคะเราจะฝึกให้ผู้เรียนนะคะ ได้เล่นเกมนะคะ ผลไม้อะไรเอ่ยในกล่องสมบัตินะคะอันนี้คือกล่องสมบัติของครูเกตนะคะครูเกตจะมีตะกร้าแล้วก็ร้อยเชือกเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะนำผลไม้นะคะมาใส่ตะกร้านะคะอ่าตัวอย่างเช่น อ่าอันนี้ แอปเปิ้ล เอาแอปเปิ้ลใส่ไปในตะกร้าให้เด็กพูดตามนะคะแอปเปิ้ล ใส่แอปเปิ้ลเข้าไป กล้วย ใส่กล้วยเข้าไป ส้มใส่ส้มเข้าไป ข้าวโพดใส่ข้าวโพดเข้าไป สุดท้าย องุ่น ใส่องุ่นเข้าไปค่ะ อ่าจากนั้นนะคะเราจะให้เด็กๆนะคะหาผลไม้ในกล่องสมบัติค่ะ อ่าให้เด็กๆหยิบนะคะโอ้มันจะมีความยากมากเลยเข้าไปยังไงดีนะ อ่าเมื่อเด็กหยิบออกมาอันนี้คือผลไม้อะไรคะ กล้วยค่ะเก่งมากเลยนะคะกล้วยก็ให้เด็กบอกว่ากล้วยนะคะตอบถูกนะคะแล้วก็เลือกหยิบอีกอ่า เด็กก็จะมีความสนุกสนานในการหยิบผลไม้ อ่าออกมาได้แล้วนะคะแอปเปิ้ล ค่ะสำหรับประโยชน์ในการฝึกกิจกรรมผลไม้อะไรเอ่ยในกล่องสมบัตินะคะก็คือเพื่อให้ผู้เรียนนะคะสามารถออกเสียงคำศัพท์หมวดผลไม้ได้ถูกต้องค่ะแล้วก็เพิ่มความสนุกสนานนะคะโดยมีสมบัติให้เด็กๆนะคะได้หาแล้วก็จะมีความสนุกสนานเพิ่มขึ้นค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ากิจกรรมนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะสิ่งสำคัญเลยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือคำชมนะคะหรือแรงเสริมทางบวกไม่ว่าจะเป็นคำชมปรบมือรางวัลหรือขนมที่ผู้เรียนชอบค่ะ ถ้าครูเกตเชื่อว่าถ้าผู้เรียนนะคะได้ฝึกบ่อยๆเป็นประจำทุกๆวันนะคะก็จะเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเกตขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ